สวัสดีค่ะ อีแตนกิจเจริญยนต์การช่างกิจเจริญยนต์เชียงกงนะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอนะคะอีแตนรุ่น big size นะคะ รุ่นใหญ่ของทางอู่นะคะ เราจะมาดูกันเลยค่ะว่ารถคันนี้นะคะประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มต้นนะคะ เครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะ 4KH1 นะคะ Isuzu 3000 Turbo Inter นะคะ ระบบเบรกจิฟฟี่นะคะ เราจะใช้เป็นปั๊มลมตัวนี้นะคะ หม้อน้ำนะคะ มีบังลมให้พร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ แป้นเหยียบเบรกจิฟฟี่นะคะพวงมาลัย power นะคะ นี่ค่ะ โมโลเมกจิฟฟี่ของเรานะคะ ถังน้ำมันนะคะ ถังน้ำมันเป็นถังน้ำมัน 60 ลิตรนะคะ คัสซีนะคะ คัสซีของคันนี้เป็นคัสซีหน้า 7 นะคะ ดามซับในนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ กระบอกดัมนะคะ เป็นกระบอกดัม6 ตันนะคะ แกน 70 นะคะ เป็นกระบอกดัมใหญ่เลยนะคะ ยกได้ 15 ตันค่ะ ตัว slow นะคะ เป็น slow นิสสันนะคะ ช่วงล่างนะคะ เป็นช่วงล่าง Hino FC นะคะ ช่วงล่างนะคะ เป็น Hino FC นะคะ ล้อหน้านะคะ เป็นยาง 750 16 นะคะ ส่วนล้อหลังนะคะ เป็น 825 ขอบ 16 นะคะท่อไอเสียนะคะหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ ขนาดความกว้างยาวของคันนี้นะคะ เป็นกระบะมีเนียมสีม่วงนะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษนะคะ กว้างนะคะ2เมตร20นะคะ ยาว4เมตร20 สูงเมตร70นะคะ ตกแต่งนะคะ สวยงามสีสันลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะเอาสีไหนนะคะ กระบะมีเนียมนะคะ เป็นมีเนียมสีม่วงนะคะ แหนบนะคะแหนบเสริมหนาพิเศษนะคะ ถ้าเป็นรถช่วงล่างใหญ่นะคะ เราจะเสริมแหนบหนาพิเศษให้พร้อมค่ะ เอาไปพร้อมใจใช้งานเลยนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ตีกล่องปิดให้เรียบร้อยนะคะ ระบบเครื่องเสียงนะคะ ตกแต่งนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ในแบบฉบับของลูกค้าที่ลูกค้าอยากได้นะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนเอ่ย นะคะ งามนะคะ ระบบเครื่องเสียงนะคะ ตีปิดกล่องนะคะ เก็บความร้อนนะคะ มีให้นะคะ นี่นะเก็บวัดลมนะคะ กระจกด้านหน้านะคะ หากใครสนใจนะคะรถคันนี้นะคะ หรือว่าสเปคนี้นะคะ สามารถสอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์ 0981299787 นะคะ 0934310679 นะคะ แล้วก็ TikTok นะคะ TikTok อีแตนกิจเจริญยนต์นะคะ ค้นหาไปก็จะเจอเลยค่ะ นะคะกระบะมีเนียมนะคะ สั่งพิเศษนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ อย่างนี้นะคะ เลส เราจะใส่เป็น เลสทั้งเส้นแบบนี้นะคะ ตรงขอบข้างนะคะ ใช้เป็นเลสทั้งเส้นนะคะ แล้วก็ สีมีเนียมนะคะ คันนี้เทพๆเลยค่ะ ฝากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจนะคะ อีแตนกิจเจริญยนต์การช่างกิจเจริญยนต์เชียงกงนะคะ สนใจสอบถามได้ตามที่เบอร์ด้านล่างแล้วก็ที่แจ้งไว้นะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ นี่ค่ะ ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ